ก็ถ้า normal หนูใส่ตัวไหนอะ
แบบ
หนูก็เขียนไปครับ
ใช้แค่ที่ normal อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ก็คือหนูก็ต้องยึดว่าทุก เมื่อไหร่ที่หนูวางแผนแสดงว่าหนูกำลังจะทำข้อมูลให้มัน normal เพราะฉะนั้นหนูต้องเขียน normal ก่อน ว่าถ้า normal ใช้สถิตินี้แต่ถ้าในกรณีที่ข้อมูลไม่
แต่ว่า
normal distribution หนูจะใช้สถิติอะไร
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ดีมากครับแสดงว่าได้เริ่มเขียนแล้วเนาะเพราะอาจารย์ณัฐพลให้หนูเขียนแล้วนี่ อ่ะมีคำถามอะไรไหมครับ
อาจารย์คะ
ถามได้นะก่อนที่
คู่ขนานนะคะอาจารย์จะตรวจแบบสอบถามให้อีกรอบไหมคะ
ตรวจครับตรวจใหม่ทั้งหมดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ที่ปรึกษาทุกคนครับไม่ใช่เฉพาะอาจารย์ครับ
ค่ะขอบ
รวมถึงโครงร่างงานวิจัยด้วยครับ หนูก่อนที่หนูจะส่งโครงร่างงานวิจัยและแบบสอบถามทั้งหมดหนูต้องให้อาจารย์ที่ปรึกษาตรวจแล้วก็เซ็นชื่อกำกับก่อนนะครับอาจารย์ชมพู่แจ้งไว้แล้วเนาะ มีไหมครับเด็กๆหนูถามตอนนี้ยังดีกว่าที่หนูจะมาถามทักที่หลังแล้วก็อาจารย์ไม่ว่างตอบนะครับ แล้วหนูเวลาทักไปหาอาจารย์เขาว่าสิ่งที่สำคัญคือ ต้องถามอาจารย์เขาก่อนอาจารย์สะดวกไหม นะครับเพราะว่า หนูชอบอย่างเงี้ยครับว่ามาส่งวันที่กำลังจะส่ง แล้วหนูก็บอกว่าอาจารย์มันต้องส่งวันนี้หนูก็เลยส่งอาจารย์วันนี้แล้วถ้าสมมติวันนั้นอาจารย์ไม่ว่างนะครับกลายเป็น ความผิดอาจารย์เหรอที่หนูจะทำให้หนูส่งช้าดังนั้นอยากอยากที่ที่อาจารย์บอกหนูทุกครั้งครับ deadline เอาไว้วันที่ complete ดังนั้นก่อนที่จะก่อนที่จะ complete หนูต้องให้อาจารย์ที่ปรึกษา รับรู้ก่อนเนาะก็ทำให้มันเสร็จก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยสักสามวัน เพื่อมีการดำเนินการแก้ไขการแก้ไขมันไม่ทำให้อาจารย์ดีขึ้นหรอกครับมันทำให้งานของหนูดีขึ้นต่างหาก มีไหมครับ ถ้าไม่มีอาจารย์จะให้เวลาพวกหนูไปเขียน ไปทำงานนะครับและที่สำคัญคือ พวกเรา เอ่อ ต้องจัดสรรเวลาอาจารย์เป็นห่วงแค่นี้แหละจัดสรรเวลานะครับ ถ้าพวกหนู ยังมีเวลาว่างในการที่จะนั่งคุยกันมีเวลาว่างที่จะกินหมูกระทะเวลาว่างที่จะไปเที่ยวขับรถ เที่ยวในเมืองแสดงว่าหนูต้องมีเวลาว่างในการทำงานด้วยเนาะ เพราะเมื่อไหร่ที่หนูมีเวลาที่หนูจะทิ้งลมหายใจไปวันๆอ่ะแสดงว่าหนูก็ต้องทิ้งลมหายใจอย่างมีประโยชน์ด้วย อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าทุกวินาทียี่สิบสี่ชั่วโมงต้องมาทำงานทั้งหมดนะครับหนูต้องจัดสรรเวลา พักแปด แปดชั่วโมงอ่ะแต่ตอนนี้งานมันเร่งขอพักหกชั่วโมงก่อนได้ไหมแล้วที่เหลือหนูมาทำงานหลังจากนั้นค่อยไปรีแลกซ์ เนาะชีวิตจปชีวิตการทำงานจะเป็นแบบนี้หมดครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะมาพักได้ตลอดถ้าพักได้ตลอดก็ต้องไปออกบริษัทเองอะ มีสถานประกอบการเป็นธุรกิจตัวเองแต่กลายเป็นว่าธุรกิจตัวเองแทบจะไม่ได้พักเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเงี้ยมันก็ทุกคนมันก็ต้องทำแบบนี้ครับ อย่างที่อาจารย์บอกครับว่าบัณฑิต ของสาขาเราอ่ะมันมี พี่ๆอาจารย์อยากให้หนูพวกหนูอ่านมากเลยอาจารย์ไปสอบถามพี่ๆมาว่า อยากให้สาขาสอนวิชาไหนเพิ่มเติมอีกไหมหลังจากที่นี้ไปแล้วรู้ไหมพี่ๆตอบว่าอะไรครับ ความรู้ที่เกิดขึ้นจากม.พะเยาเนี่ยเพียงพอที่จะปฏิบัติงานแล้วแต่ส่วนที่อยากให้มหาลัยเพิ่มเติมมากที่สุดคือเรื่องของ ทักษะในการสื่อสารกับผู้ใหญ่อะซึ่งอาจารย์ก็บอก เออมันก็จริงนะพวกหนูมีทักษะในการสื่อสารกับอาจารย์อะ ยังไงอะ ทักษะในการสื่อสารกับอาจารย์ผ่านอีเมลอย่างเงี้ยหนูหนูหนูขึ้นต้นลงท้ายยังไงอะทักษะในการส่ง ส่งข้อความไปหาอาจารย์ทักษะในเรื่อง อาจารย์เคยรับโทรศัพท์ครับสิ่งที่หนูรู้ไหมสิ่งที่หนูทักทายอาจารย์คือ อาจารย์ขาอาจารย์อยู่ไหนคะ อย่างเงี้ยอาจารย์คืออาจารย์ไม่ได้เป็นคนที่แบบเออเรื่องมากในเรื่องของการสื่อสารหรอกนะแต่เมื่อไหร่ที่อาจารย์ฟังเนี่ยรู้สึกแบบเออถ้าเขาไปถามนี้กับคนอื่นคืออาจารย์จะอยู่ตรงส่วนไหนของประเทศไทยก็เรื่องของอาจารย์แต่สิ่งที่หนูจะต้อง พูดถึงก็คือหนูต้องแนะนำตัวอาจารย์สะดวกคุยไหมคะถ้าไม่สะดวกหนูนู่นนี่นั่น ถ้าสะดวกเขาก็จะบอกหนูเองถูกต้องไหม รวมไปถึงในข้อความด้วยครับข้อความคือ เอ่อไม่ได้หมายถึงคนที่ส่งหาอาจารย์นะครับหมายความว่าข้อความที่หนูจะส่งมาหนู ต้องการอะไรอาจารย์ขาหนูขอความกรุณาไม่ใช่อาจารย์ช่วย ไม่มันไม่ได้หมายความว่าถือยศถือศักดิ์นะครับอาจารย์แต่หมายความว่ากำลังจะบอกพวกเราว่าเมื่อไหร่ที่หนูใช้ข้อความมัน มันไม่ได้เห็นสีหน้าท่าทางของหนูอะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์มันจะแปรเปลี่ยนไปตามคนอ่านดังนั้นหนูต้องเซฟ ทุกข้อความทุกอันให้ให้ให้มันดูแบบ เป็นบุคลิกของเราอะครับ เนาะอันนี้ อาจารย์หลายท่านก็โอเคไม่ ไม่ happy ที่ที่ที่จะเป็นแบบนี้เพราะว่าอาจารย์อยากให้พวกเราเป็นเด็กดีนะครับเป็นเด็กที่ดีในสายตาของคนอื่นๆด้วยเนาะ อาจารย์ชื่นชมกับรุ่นนี้นะครับว่าตั้งใจนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่อาจารย์ออนไลน์ก็พวกหนูก็มาอย่างคับคั่งแล้วก็ครบถ้วนนะครับแต่ก็แต่ก็อยากให้ทำงานให้ออกมาดีด้วยนะครับ โอเคก่อนจะจบไปอาจารย์ชมพู่มีอะไรไหมครับอาจารย์ชมพู่ สั่งงานเด็กๆไหมครับ
สวัสดีค่ะดีอาจารย์เพิ่งเข้ามาเพิ่งสะดวกเข้ามาเนาะอาจารย์แจ้งเปลี่ยนแปลงการส่งงานอยู่ใน Microsoft Teams นะคะต้องขออภัยด้วยมีการเลื่อนงาน เนื่องจากว่า เรายังไม่ได้เขียนรูปเล่มรายงานเนาะแล้วพี่แอมก็ยังไม่ได้สอนเขียนก็เลยอาจจะเลื่อนในเรื่องของการส่งโครงร่างวิจัยออกไปเป็นวันที่สิบสามซึ่งมันจะมีทั้งงานที่เป็นโครงร่างวิจัยกับ การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือรวมกันส่ง โอเคไหมคะ อาจารย์จะไปแขวนการส่งไว้ใน Microsoft Teams ดังนั้นวันที่ deadline ส่งจะปรับเปลี่ยนจากวันที่ หก สิงหาเป็นวันที่ สิบสาม สิงหา มีสองงานนะ ก็คือวจสามกับวจสี่ โอเคนะคะ อย่างอื่นไม่มีแล้วค่ะอาจารย์
เด็กๆรับทราบนะครับแล้วก็ช่วยอ่านคำสั่งทุกอันให้ครบถ้วนหัวตารางอาจารย์สั่งอะไรไป ที่สำคัญคือ ชื่อ รหัสชื่อนามสกุลอาจารย์สะกดให้ถูกนะครับแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้อาจารย์ก็ด้วยพิมพ์ไปให้ครบในทุกช่อง มันสื่อถึงความเรียบร้อยครับเด็กๆเพราะฉะนั้น วิจัยมันจะสอนตรรกะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบเนาะมันไม่มันไม่ฆ่าพวกหนูนะครับอาจารย์เชื่อมั่นว่ามันจะติดตัวพวกหนูไปแล้วหนูจะจำเลยครับว่าเมื่อไหร่ที่เอกสารออกจากมือฉันไป คำต้องผิดน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับว่าอาจารย์ตรวจโหดเรื่องของความถูกผิด คันเคาะกั้นหน้ากั้นหลังอย่างไงนะครับโอเคเนาะอ่ะเวลานี้ก็ให้พวกเราไปทำงานนะครับ อย่าลืมนะว่าวิชานี้เป็นวิชาสามหน่วยกิตนะครับไม่มีการสอบเล่มของพวกหนูคือการสอบดังนั้นถ้าไม่ส่งตามกำหนดเท่ากับไม่มาสอบเมื่อไม่มาสอบคะแนนส่วนนั้นก็จะ ไม่มีคะแนนนะครับเนาะอาจารย์ชมพู่แจ้งอย่างชัดเจนแล้วนะครับโอเคขอบคุณเด็กๆทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าเป็นพี่แอมนะครับเดี๋ยวอาจารย์เอารหัสซูมให้พี่แอมแล้วก็อาจารย์จะมาบีฟท้ายๆเรื่องของการ หาคุณภาพของเครื่องมือนะครับว่าหนูจะใช้สูตรไหนได้บ้างนะครับโอเคเจอกันครับเด็กๆขอบคุณครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก